เวลาวิลล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลอฟกลับมาหรือยังอะคะ
คุณพี่ออฟสวัสดีค่ะ เออคุณลอฟเขา
ลอฟไม่อยู่เหรอคะ คือติดต่อไปที่บ้านที่กรุงเทพเขาก็บอกว่าไม่อยู่อะ เพียวเป็นห่วงลอฟจริงๆนะคะ บอกให้ลอฟคุยกับเพียวหน่อยได้ไหมคะ
ลอบลอบ
ว่า
แกจะอยู่ที่นี่อีกนานปะวะ
ก็สักพักหนึ่งอะทำไมวะ จะอยู่ยาวเลยเหรอ
อยากรู้เฉยๆเออโอเค
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยินดีค่ะ
เราคงช่วยเขาได้แค่นี้แหละพี่ ว่า
ถามจริง ขับรถไปเพชรบุรี ตอนนี้เนี่ยนะ แล้วถ้าเขามีคนอื่นล่ะเพียว แกจะทำยังไง
เออยังไม่รู้อ่ะ แต่รู้แค่ว่า ครั้งนี้ฉันจะไม่เป็นฝ่ายรออีกต่อไปแล้วอ่ะ
อืม
โอ้โห นี่คุณลอฟกะมอมเหล้าพลอยปะเนี่ย ขวดเมื่อกี้กินไปจิบเดียวเองอะ
ก็ไม่ชอบเวลาตัวเองตื่นมาแล้วแฮงก์อ่ะ เขาน่าจะผลิตแบบที่กินมาแล้วไม่แฮงก์เนาะ จะกินมันทุกวันเลย
หืม มันอาจจะมีก็ได้นะคะแค่คุณลอฟอาจจะยังหาไม่เจอ ลองไปทางพวก โซจูสาเก วอดก้าเหล้าขาวไหมคะ อาจจะไม่เมาก็ได้นะคะ
ลองมาหมดแล้ว ไม่มีหรอก ไม่มีก็ไม่กิน หักดิบแบบที่พลอยบอกนั่นแหละ
จริงๆพลอยก็กินเยอะมากไม่ได้หรอกนะคะ พลอยต้องเตรียมร่างกายไว้นะคะ พลอยกับแฟนวางแผนจะมีลูกกันนะคะ
จริงปะเนี่ย Congratulations นะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง congrats ค่ะคุณลอบพลอยกลัวน้องไม่มา เดี๋ยวรอน้องมาก่อนแล้วค่อย congrats นะคะ
โอเค
อืม แล้วคุณลอฟอยากมีลูกไหมคะ
เมื่อก่อนไม่เคยคิดหรอก เอ็มเคยบอกว่า เราจะไม่อยากมีลูก จนกว่าเราจะ ได้เจอใครที่เรารักมากๆ มากพอที่เราอยากจะเห็นส่วนหนึ่งของเราและเขาเติบโตขึ้นมา
เขาก็พูดถูกนะคะ ว่าแต่คุณล็อบเจอคนนั้นหรือยังคะ
เจอแล้วค่ะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ
ไม่ดึงดาวแล้วกันนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้พลอยยอมให้คุณลอฟ congrats พลอยหนึ่งวันก็ได้ค่ะ แต่ว่าเอาเป็นเรื่องอะไรดี
อืม งั้น congrats เรื่องที่เราจะไม่ได้ดื่มกันไปอีกนานดีไหม แต่ขอชนน้ำเปล่านะ
แรงมากค่ะ แต่ก็ได้ค่ะ Cheers
Easy girl นั่นไง
อุ้ย
หืม
ขอโทษค่ะคุณล็อบคือพลอยไม่ได้ตั้งใจแบบ
ไปล้างในห้องน้ำไป เดี๋ยวเก็บให้
ได้
ไป
ค่ะ
เลอะหมดละ
โอ้ย
โห เลอะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถอดเสื้อมา เดี๋ยวซักให้
อะไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะคุณล็อบพลอยเกรงใจนะคะ
จะเขินอะไร เลอะเยอะขนาดเนี้ย กว่าจะเดินถึงห้องอีก อ่ะ ใส่นี่ก่อน
ขอบคุณค่ะคุณล็อบบอสของพลอยใจดีที่สุดเลย
โอ้ sorry จ้ะ
เสร็จแล้วนะคะ
อ๋อ โอเค เสื้อ พี่เพียว เฮ้ย คุณเพียวคะเฮ้ยไม่เป็นไรอะพี่เพียว พี่เพียว คอเพียว คือ พอเขาเป็นเลขาคนใหม่อะ ลอฟแค่ชวนเขามานั่งคุยเป็นเพื่อนเฉยๆคือมันไม่ได้มีอะไรอย่างที่พี่คิดจริงๆนะ พูดไปมันก็เหมือนลอฟแก้ตัว แต่มันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นจริงๆ
แล้วทำไมต้องบล็อกทุกทางอะ คิดจะตัดขาดกับพี่ไปตลอดเลยใช่ปะ
ถ้าลอฟต้องอยู่ โดยที่รู้ว่าพี่เพียวเป็นของคนอื่นอะ ลอฟยังทำใจไม่ได้
พี่ก็เหมือนกัน ต้องขอบคุณน้องเขานะ พอเห็นเขาอยู่กับลอฟอะ มันทำให้พี่ รู้ใจตัวเองมากขึ้น เพราะถ้าไม่รู้สึกอะไรกับลอฟอะ พี่คงกลับกรุงเทพไปแล้ว
พี่เพียวเลยมาที่นี่แทน
ลอฟ พี่กับพี่แอร์ เราจบกันแล้วนะ
จะบอกว่า ลอฟถูกเลือกเหรอ
ไม่ใช่แค่พี่เลือกเธอ แต่เธอเองอ่ะ ก็ต้องเป็นคนเลือกพี่ด้วย
พี่เพียวก็รู้ ว่าลอฟคิดยังไงกับพี่อ่ะ
รู้ แต่สิ่งที่พี่ทำไปอ่ะ มันอาจทำให้เธอเสียใจ จนไม่อยากยุ่งกับพี่แล้วก็ได้
การที่ลอฟได้รักพี่เพียวอ่ะ มันทำให้ลอฟเจ็บ มากกว่าครั้งไหนๆเลยอ่ะ มันเจ็บจริงๆนะ แต่ลอฟก็จะเลือกทาง ที่ไม่ทำให้ตัวเองเสียใจทีหลังเหมือนกัน
พี่ยังมาทันใช่ไหม
มาช้ากว่านี้ก็ทัน กลับบ้านกัน
หายงอนแล้วนะ
อืม
เหมือนฝันเลยอะที่พี่เพียวอยู่ตรงนี้
เรื่องของเราอะ พี่อาจจะยังจัดการได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่พี่จริงจัง
งั้นต่อจากนี้เราเป็นอะไรกันนะคะ
เป็นแฟนกันไงคะ
เฮ้ยเหมือนฝันจริงๆด้วยอ่ะ โอ้ย
เชื่อหรือยัง ว่าไม่ใช่ฝันน่ะ
<laughs>
อย่าคาดหวังมากนะ พี่เป็นแค่คนธรรมดา ไม่สามารถทำให้ลอฟอะมีความสุขตลอดเวลาได้หรอกนะ
ลอฟรู้รู้ ว่าพี่เพียวเป็นคนธรรมดา แต่พี่เพียวเป็นคนธรรมดาที่ลอฟรักแค่นี้ก็พอแล้ว
หืม
อุ้ย เหมือนฝันอีกแล้วอ๋อโอ้ย
เหมือนฝันไหม
อันนี้เจ็บ แกล้งเหรอ แฟน แฟน
อะไรแฟน
จะเรียกแฟนไปตลอดเลย
เห่อนะเราเนี่ย
โอ้โหก็ต้องเห่อดิจีบมาตั้งนาน ลอฟรักพี่เพียวนะคะ
พี่ก็
ลอฟอยากได้ยินจากพี่เพียวเหมือนกัน แต่ถ้ายังไม่พร้อมอ่ะ ไม่ต้องพูดตอนนี้ก็ได้ค่ะ ลอฟรอได้
พี่สัญญานะ ว่าพี่จะไม่ทำให้ลอฟเสียใจอีกอะ
จะรักเธอไปอย่างนี้
ขอบคุณนะแลม
แอร์เป็นไรอ่ะ?